Happy birthday
Day to you
Happy birthday to you
Happy birthday มา Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ไม่มาตบมืออยู่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ขอบคุณค่ะ
น้องเหลือนะคะ เป็นน้องชายคนหนึ่งที่น่ารักมากนะคะ น้องเนี่ยทำเรื่องวงจรปิดของครอบครัวเราทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
ทุกบ้านทุกออฟฟิศทุกที่ไหนมีนะคะ เรื่องกล้องวงจรปิด น้องเหลือ
ไปแล้วไป
นะคะ จะเป็นคนแบบว่าดูแลให้ทุกเรื่องใครที่อยากทำกล้องวงจรปิด ติดกล้องวงจรปิดองค์กรบริษัทนู่นนี่นั่นทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ทั้งองค์กรขนาดใหญ่ทำได้หมดเลยนะคะน้องออฟฟิศอยู่ที่
ใช่ค่ะ
ใช่
สมุทร
แต่เขาก็มาถึงนี่ได้นะ
สมุทรสาคร แล้ววิ่งรถมาดูให้แม่ดี้ถึงที่นี่เลยนะคะติดต่อได้เลยค่ะเหลือมาทำเนี่ยวิ่งมาเพื่อดูกล้องวงจรปิดให้กล้องวงจรปิดเบี้ยว
วิ่งไม่วิ่ง ใช่ค่ะ
เบี้ยวไม่ตรงตำแหน่ง วิ่งรถมาดูให้ น่ารักมากนะคะ
ค่ะ Happy Birthday นะคะ มี ความสุขมากๆค่ะ
Happy Birthday มีความสุขมากๆร่ำรวยค่ะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ